นะครับก็เราคงมาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นแถลงผลประกอบการนะครับสำหรับงวดผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับของบมจ. PYLON นะครับ ช่วงแรกผมคงจะไปเร็วๆนะครับก็เป็นเรื่องของธุรกิจของบริษัทนะครับบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับงาน ฐานรากเป็นหลัก นะครับงานอะไรที่เกี่ยวกับโครงสร้างใต้ดินงานเสาเข็ม นะครับงานกำแพงกันดิน งานปรับปรุงคุณภาพดิน นะครับแล้วก็เราก็มีบริษัทย่อย นะครับ ซึ่งมีทุนจดทะเบียนอยู่ประมาณสักแปดสิบล้านบาทนะครับแล้วก็บริษัท PYLON เนี่ยถืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้าง ส่วนใหญ่เน้นเป็นงานแนวราบเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่อยากจะทำธุรกิจที่ไปแข่งกับลูกค้าหลัก นะครับของบริษัทแม่ นะครับก็งานของบริษัทลูกก็จะเป็นงานพวกงานโรงงาน งานเกี่ยวกับการงานชลประทานต่างๆนะครับซึ่งไม่ได้ไปทำธุรกิจแข่งกับ ลูกค้าของเราเองนะครับ ปัจจุบันบริษัท PYLON มีทุนจดทะเบียนนะครับสามร้อยประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับชำระแล้วสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาทนะครับก็ส่วนที่ทุนจดทะเบียนที่ยังไม่ได้ชำระเนี่ยเนื่องจากออกมาเพื่อรองรับตัว warrant ที่อาจจะมีการ exercise นะครับนะครับ warrant ที่ออกมาจำนวนหนึ่งประมาณสักร้อยล้านหน่วย อ่าหนึ่งร้อยล้านหน่วยพอดีนะครับในอัตราที่ warrant หนึ่ง warrant สามารถ แลกหุ้นแม่ได้ หนึ่งจุดสองห้า หุ้นนะครับในที่ราคาหุ้นแม่ถ้าจำไม่ผิดประมาณสักบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ นะครับตอนนี้น่าจะมีการ exercise ไปอยู่ประมาณสักยี่สิบ น่าจะประมาณยี่สิบล้าน warrant นะครับทำให้ทุนจดทะเบียนขึ้นมาประมาณเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัว Product ของเรานะครับเสาเข็มเจาะใหญ่นะครับอันนี้เป็นที่มาของรายได้หลักของเราเลยนะครับก็เราทำเสาเข็มเจาะใหญ่ใช้สำหรับโครงสร้างขนาดใหญ่อาคารขนาดใหญ่อาคารที่เป็นสาธารณะต่างๆนะครับเสาเข็มเจาะที่เราให้บริการก็มีขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กๆนะครับตั้งแต่ขนาดสักสามสิบห้าเซนห้าสิบเซนหกสิบเซนความลึกสามสิบเมตรไปจนถึง เสาเข็มที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตร นะครับความลึกเจาะเนี่ยปัจจุบันนี้ประมาณสักเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเมตรนะครับ งานปรับปรุงคุณภาพดินนะครับงานนี้ก็ใช้สำหรับพวกเกี่ยวกับงานชลประทานต่างๆนะครับหรืองานขุดงานเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างดินเฉพาะจุดนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่บริษัทให้บริการ นะครับ สุดท้ายนี่ก็เป็นงาน diaphragm wall นะครับเป็นงานกำแพงกันดินนะครับซึ่งเราใช้เป็นโครงสร้างในการรับน้ำหนัก ห้องใต้ดินนะครับสำหรับอาคารใต้ดินห้องใต้ดิน พวกสถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับก็โครงสร้างประเภทนี้นะครับก็จะใช้มากนะครับในกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นตัวของบริษัทลูกนะครับบริษัทลูกเนี่ยเราทำธุรกิจแบบค่อนข้างครบวงจรนะครับให้บริการตั้งแต่งานออกแบบ นะครับแล้วก็ก่อสร้างนะครับทั้งทางด้านโครงสร้างแล้วก็สถาปัตย์ นะครับ ที่ผ่านมาก็ เริ่มต้นเนี่ยบริษัทก็ทำงานเกี่ยวกับอาคารขนาดเล็กนะครับงานเกี่ยวกับงานระบบชลประทานงานเกี่ยวกับ ระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับงานปรับปรุงระบบคลองของกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นงานหลักๆที่เรารับนะครับช่วงหลังมาก็ได้เริ่มมา diversify มาทำงานเกี่ยวกับโรงงานนะครับซึ่งปีที่แล้วแล้วก็จากจากนี้ไปเนี่ยงานโรงงานคงจะเข้ามาในพอร์ตค่อนข้างมากนะครับปีที่ผ่านมาก็ทำโรงงานผมคิดว่าประมาณสัก สองหมื่น ตารางเมตรไปนะครับปีนี้เราก็เพิ่งได้งานมาอีกอีก อาจจะอีกหลายโครงการเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะต้องทยอยประกาศไปนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะรูปของโรงงาน ที่เราดำเนินการนะครับเป็น Product นะครับ นะครับโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะบริษัท PYLON เองเนี่ยเราก็ทำงานโครงการใหญ่ๆในกรุงเทพมาตลอดนะครับอาคารง่ายๆเลยคืออาคารคอนโดมิเนียมที่เราเดินขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆทุกคนเดินทางเนี่ยต้องเห็นอาคารผมอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่าสิบอาคารนะครับในการเดินทางแต่ละครั้งนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเองเราก็มี market share ในเรื่องของงานคอนโดมิเนียมเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็พอร์ตเราส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ที่งานคอนโดมิเนียมมีเยอะนะครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่างานสาธารณูปโภคต่างๆนะครับงาน infrastructure งาน Airport Rail Link งานทางด่วนนะครับงานอาคารขนาดใหญ่ นะครับที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็มีไม่น้อยที่เป็นผลงานของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเราผม ในอดีตอาจจะยังไม่กล้าพูดได้เต็มปากมากนักนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็กล้าพูดว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้นำ นะครับทางด้านงานฐานรากในประเทศ นะครับแล้วก็เราก็มุ่งมั่นนะครับที่เราจะทำให้เราแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ภูมิภาคให้ได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโครงการนะครับที่ดำเนินการโดยบมจ. PYLON นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เรามาดู ผลประกอบการนะครับในปีที่ผ่านมานะครับก็ คร่าวๆเลยนะครับรายได้ในปีที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะครับอยู่ในอยู่ที่ ในทั้งรวมทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท นะครับเราทำ gross profit margin เนี่ยนะครับอยู่ในอัตราประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามี net profit นะครับที่ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรากำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทจริงๆก็อยากจะพยายามปัดให้มันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบล้านเลยนะครับแต่ว่าตัวเลขมันก็ออกมาอย่างนี้แล้วก็พยายามเต็มที่ละนะครับ นะครับอันนี้เรามาดู นะครับตัวเลขเมื่อดูย้อนหลังนะครับเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะมีบางปีลุ่มๆดอนๆบ้างนะครับยกตัวอย่างอย่างในปี สองพันสิบสอง นะครับปีนั้นก็ปีที่เราเจอผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ต้องมีการตั้งสำรองในบริษัทลูก นะครับก็เลยทำให้ ยอด กำไรเนี่ยนะครับมันลดลงแต่ถ้าไปดู net profit เนี่ยจะมีในช่วงสัก คิว สอง คิว สาม เนี่ยเรียกว่าเกือบจะติดลบเลยนะครับหรือว่ามีติดลบด้วยนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราก็ จะเห็นว่าในในเรื่องของรายได้เนี่ยนะครับเราก็ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับตั้งแต่เมื่อ ห้าปีที่แล้วเนี่ยสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับรายได้เราอยู่ประมาณสักหกร้อยกว่าล้านบาทนะครับเราตอนปีที่เราเข้าตลาดถ้าผมจำไม่ผิดรายได้เราอยู่ประมาณสักสามร้อยล้านบาท นะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเราในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ นะครับ ก็จนปัจจุบันเนี่ยมีรายได้ในปีที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับถ้ามาดู รายได้กระจายไปในแต่ละ quarter เนี่ยนะครับผมก็ต้องถือว่าในปีที่แล้วเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี นะครับอาจจะต่ำที่สุดใน คิว หนึ่ง ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็รายได้ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอมาตลอดตลอดทั้งปีนะครับ มาดู net profit นะครับ net profit ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับปีที่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทนะครับถ้าดูเฉลี่ยในแต่ละ quarter ก็ตกประมาณสัก quarter ละสี่สิบล้านนะครับ นะครับ net profit เราเองเนี่ยก็เจริญเติบโตมา ทุกปีเหมือนกันนะครับผมอยากจะเน้นไปดูปี สองพันสิบสอง นิดนึงที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับใน คิว สอง กับ คิว สาม นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ากลับไปนะครับกลับไปสไลด์เมื่อกี้เนี่ยนะครับในปี สองพันสิบสอง เนี่ย จริงๆยอดรายได้ก็เติบโตนะครับ นะครับจริงๆกำไรก็เติบโตด้วยนะครับแต่ว่าพอมาฉากนี้เนี่ยกำไรมันติดลบ นะครับในคิวดังกล่าวเนี่ยสาเหตุก็มาจากว่าเรามีปัญหาในบริษัทลูก นะครับต้องมีการตั้งสำรองเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ มีผลกระทบมาจากน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้งๆที่โครงการยังดำเนินไม่เสร็จนะครับเราก็เลยต้องตั้งสำรองทำบัญชีนะครับเป็นการตั้งสำรองขาดทุนล่วงหน้าเลย นะครับก็ นะครับก็เลยทำให้ยอดกำไรที่ดูในปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันตกลงนะครับแต่จริงๆแล้วยอดขายก็เติบโตขึ้นถ้าไปดูในเรื่องในในเรื่องของ operation profit เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เลวร้ายอะไร นะครับ ก็มาดูว่าปีนี้ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคงจะในช่วงหลังนะครับเราคงมาคุยเรื่องนี้กันว่าผลประกอบการที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับคราวนี้มาดูในแง่ของ อัตราส่วนทางการเงินนะครับ ในปีที่ผ่านมาก็ต้องถือว่า สภาพคล่องแล้วก็ หนี้สินของบริษัทเนี่ยหนี้สินบริษัทอยู่ในอัตราที่ต่ำมากนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะต่ำที่สุดในรอบหลายปีเดี๋ยวดูชาร์ตถัดไปก็น่าจะเห็นนะครับก็มีเรามี ดี อี ratio เนี่ยนะครับก็รวมบริษัทลูกด้วยเนี่ยอยู่ในอัตรา ศูนย์จุดห้าแปด นะครับถ้าเป็นบริษัทแม่อย่างเดียวเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่านะครับ เรามีสภาพคล่องมากกว่าสองเท่า นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องยกความดีนะครับให้กับทีมบริหารโดยเฉพาะ ซี เอฟ โอ ผมนะครับเก็บเงินเก่งมาก นะครับเก็บเงินเก่งมากใช้เงินน้อยมากนะครับฉะนั้นก็เลยทำให้กระแสเงินสดของบริษัทในจุด